พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เราก็เตรียมพร้อมนะครับ แล้วก็รอรับสภาพที่จะเลิกล็อกดาวน์แล้วขยายตัวสถานการณ์ตอนนี้ถือว่าดีนะครับ การล็อกดาวน์เนี่ยถือว่าแทบจะไม่มีแล้ว ในส่วนซึ่งนอกเหนือจากโรงแรมร้านอาหารรีสอร์ทเนี่ยของเรานี่ไม่ได้กระทบนะครับ ส่วนของโรงงานอาหารเนี่ยเราไม่ได้กระทบอันนั้นก็ ถือว่าดี ในส่วนของโรงแรมร้านอาหารเนี่ยโรงแรมจะขึ้นมาช้ากว่าร้านอาหาร เพราะว่าเขาเปิดเป็นเฟสเฟสเลิกล็อกดาวน์แต่คนก็ยังยังแหยงกันอยู่พอสมควร แต่ร้านอาหารเนี่ยจะไปได้เร็วกว่านั้นสองส่วนแล้วเนี่ยเราเห็นสัญญาณบวกนะครับในไตรมาสหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปไตรมาสสอง สาม สี่เนี่ยเนี่ยก็คงจะไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ยังไงก็เชื่อมั่นว่าดีกว่าปีที่แล้ว ร้านอาหาร นะครับจะขยายได้เร็วกว่าโรงแรมของร้านอาหารในภาพรวมนะก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าในในยอดขายรวมของบริษัทนะส่วนของร้านอาหารกลับมาก่อนเพื่อนเลยนั่นเป็นการเพิ่มที่ที่ที่มากที่สุด ส่วนของโรงแรมเนี่ยก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆเพราะฉะนั้นเราจะเห็นผลก็คือไตรมาสสามเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะตราบเท่าที่นักท่องเที่ยวต่างประเทศไม่มา ในประเทศของเราเองเนี่ยแค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะต่างประเทศของเรานี่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้ต่างประเทศเข้ามาเนี่ยทีนี้ตื่นตัวแล้วก็ตัวเลขก็ขึ้นมาทั้งกระดานนี่คือสิ่งที่เรารออยู่ครับเพราะโรงแรมเนี่ยถึงเปิดมาเนี่ยก็เปิดแบบไม่เต็มเฟสแม้ว่าเราจะไม่ล็อกดาวน์แล้วเนี่ยส่วนของโรงแรมเนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างช้าๆกิจยังน้อยอยู่ ร้านอาหารเนี่ยจะมาได้เร็วกว่าเพราะนั้นสัญญาณบวกที่ดีคือร้านอาหาร แล้วก็เราเห็นชัดเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนสองที่ผ่านมาเดือนสามเพราะนั้นเราก็มองว่ามันจะเป็นไปได้ดีกว่าเดิม ต่างประเทศตอนนี้ตราบเท่าที่ยังมีการปิดอยู่เนี่ยมันไม่ได้แบบเพิ่มอะไรขึ้น พอร์ตของเราเนี่ยก็มีเพียง สิบเปอร์เซ็นต์นะเราอยากจะไปจะโหมเนี่ยแต่ขณะนี้ ต่างประเทศก็ยังไม่ได้เปิด เพราะฉะนั้นในสัดส่วนของต่างประเทศของเราเนี่ยก็ถือว่ายังไม่มากนะครับและเมื่อต่างประเทศเปิดเนี่ยต้องใช้ไปหลายเดือนนะครับหลายเดือนเลิกล็อกดาวน์นี่นะครับบวกแน่นอนสินค้าของเราเนี่ยเมื่อลูกค้าเขาเข้าโรงแรมก็ต้องนอนเสื้อผ้าเครื่องใช้ในห้องนอนเนี่ยก็เกี่ยวกับน้ำยาด้านการซักรีดนะครับที่เราเราเป็นสินค้าหลักเราอยู่แล้วยังไงเขาต้องใช้เป็นตัวเลขที่สัมพันธ์กับอัตราพักเลยนอนเสร็จแล้วก็ต้องกินอาหารในครัวแล้วก็มีสินค้าจำนวนมากซึ่งใช้เครื่องล้างจานน้ำยาทำความสะอาดและถ้าสันทนาการ มาถึงสระน้ำก็ต้องใช้น้ำยาใช้อุปกรณ์ของเราแล้วเมื่อเขาจะต้องอาบน้ำการใช้น้ำร้อนอาบน้ำเนี่ยเราก็มีอุปกรณ์ประหยัดพลังงานตอนนี้ก็เป็นเรื่องใหม่เลยนะครับกฎหมายสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้โรงแรมรีสอร์ทจำนวนมากต้องมีระบบบำบัดน้ำเสียจากเดิมเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามแล้วก็เป็นโรงแรมขนาดใหญ่ร้านอาหารขนาดใหญ่ปีนี้นะครับปีหกสี่เนี่ยตุลาหกสี่กำหนดแล้วโรงแรมหกสิบห้องต้องใช้คอนโดรีสอร์ทจากสองร้อยห้องเนี่ยเหลือร้อยห้องเพราะฉะนั้นจะมีตลาดจำนวนมากเกิดขึ้น นะครับในปีนี้ซึ่งไม่เคยมีมาก่อนนะครับก็เป็นเป็นแนวโน้มที่ดีครับเป็นส่วนของน้ำยาทำความสะอาดเนี่ยเราเข้มแข็งมาสามสิบปีไม่ใช่เพิ่งทำการรู้จักเราแล้วก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่ยาฆ่าเชื้อเป็นเรื่องใหม่นะครับมีคนเข้ามาเล่นเยอะเป็นร้อยเลยแต่ยาฆ่าเชื้อเนี่ยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั้งหมดมาแล้วเดี๋ยวก็เลิกหลักๆก็คือน้ำยาที่เล่าให้ฟังนะครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับฆ่าเชื้อเราเข้มแข็งอยู่แล้วถ้าเกิดลูกค้าใช้เรามาเป็นสิบปีนะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่ใครจะเข้ามาคิดว่าเรื่องการฆ่าเชื้อก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งแล้วก็ไปตามตลาดนะครับขออย่าให้ปิดประเทศก็แล้วกันเพราะฉะนั้น worst case ตอนนี้เราไม่กลัวราคาน้ำมันแพงเรากลัวการปิดประเทศทำยูเครนนี่เราไม่กลัวมาปิดไทยก็แล้วขึ้นอยู่กับการที่เปิดประเทศครึ่งหนึ่งของธุรกิจเราเนี่ยขึ้นกับท่องเที่ยวร้านอาหารเรื่องบริการถ้าตรงนี้มันไม่สะดุดเราก็จะมีกำไรพอมีกำไรราคาหุ้นก็ต้องขึ้นการเตรียมตัวเรื่องเรื่องของการให้มียอดขายเพิ่มมีกำไรเนี่ยสัญญาณตอนนี้เป็นบวกหมดนะการปรับตัวของเรากับเทคโนโลยีกับโลกตอนนี้เขาสนใจกรีนเมื่อเดือนพฤศจิกายนนี้เองท่ามกลางความหมองมัวทั้งหลายแหล่ในธุรกิจเราก็ไปเซ็นสัญญากับบริษัท Nujax ของแคนาดาซึ่งเป็นผู้นำทางด้านการทำความสะอาดแบบกรีนใช้สารธรรมชาติใช้จุลินทรีย์ในการทำความสะอาดเจรจานำสินค้าเข้ามาแล้วก็มีโอกาสที่จะร่วมทุนกับเขาตัวนี้นี่น่าน่าสนใจมากเพราะว่ามีไม่กี่คนในโลกที่เอาตรงนี้เข้ามาแล้วคนก็สนใจนะเราเซ็นสัญญาแล้วเพราะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นอนาคตใหม่ที่น่าสนใจที่เราจะเป็นบริษัทแรกที่นำเทคโนโลยีนี้เข้ามาคือการทำความสะอาดเนี่ยเราเป็นการใช้สารเคมีตัวที่มาจากโรงกลั่นน้ำมันที่เป็นวัตถุดิบซึ่งคนก็ต้องกลัวและมีผลกับระบบน้ำเสียแต่อันใหม่เนี่ยถ้าเอาจุลินทรีย์นะครับสกัดเสร็จแล้วการทำความสะอาดเนี่ยก็เอาสารที่ปลอดภัยออร์แกนิกครับนิ้วจุ่มได้เลยและจุลินทรีย์เนี่ยพอมันทำลายอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วตัวมันก็สลายตัวไม่เหลืออะไรเลยซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องใหม่และในสมัยก่อนเนี่ยเขาไม่สามารถพัฒนาหรือเก็บจุลินทรีย์ไว้ได้ออกมาแล้วก็ตายเดี๋ยวนี้เขาเก่งครับให้มันสลบสลบก่อนเพราะเราจะให้งานปลุกให้มันตื่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากตัวที่มาบอกเลยว่าหนึ่งร้อยล้านตัว ซีซีนี่คิดดูมีไม่กี่คนในโลกที่สามารถพัฒนามาตรงนี้ได้หนึ่งร้อยล้านตัวเรามั่นใจในทิศทางที่เราทำมาเรามั่นใจในเทคโนโลยีที่เราทำมาต้องยอมรับว่าไอ้คลื่นของไอ้การล็อกดาวน์คลื่นของโควิดมันแรงกว่าที่คิดสักครึ่งปีนี้นี่ สองปีเข้าไปแล้วนั้นหวังอย่างเดียวว่าถ้าเผื่อสิ่งแวดล้อมรัฐบาลมองเห็นการเปิดประเทศเนี่ยนะมีการขยายตัวเรามั่นใจว่าเรามาในธุรกิจที่ถูกตอนนี้เราไม่คิดจะเปลี่ยน sector นะครับเราจะอยู่ในตรงนี้แล้วเราเชื่อมั่นว่า strength ของประเทศไทยคือตรงนี้นักลงทุนก็มั่นใจได้ว่าเราไม่เปลี่ยน sector แน่นอนเราเข้าไปในเวียดนามเนี่ยเกินยี่สิบปีนะครับทั้งฮานอยทั้งโฮจิมินห์เราเข้าไปที่นั่นเนี่ยเกินยี่สิบปีแล้วเราก็ไปมีสาขาไม่สาขาย่อยตัวแทนย่อยที่ดาดานังมีความเข้มแข็งที่นั่นเมื่อเราจะไปเนี่ยเราก็พยายามเจรจากับเขาเขาก็โอเคนะครับที่จะเปลี่ยนฐานะเป็นผู้ร่วมทุนพอเข้าตลาดเสร็จผมว่า เราได้ใช้เงินทุนของเราเขาก็ happy นะเวียดนามนี่ชื่นชมไทยนะครับตลาดหลักทรัพย์ไทยเราเป็นหลักเป็นฐานดีกว่าของเขาทีนี้ตัวแทนเดิมที่เรามีอยู่มีตลาดใหญ่มากที่เวียดนามที่หนึ่งที่เกาะ Phu Quoc มีสนามบิน international ต่างชาติลงทุนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งใจที่จะเป็นเรือธงเลยที่จะไปปักหลักที่นั่นปีนี้การร่วมทุนในเวียดนามจะเกิดขึ้นในปีนี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ไม่ต้องรอละเปิดประเทศให้บินไปได้เมื่อไหร่นี่รีบไปเจรจาละอุตสาหกรรมเนี่ยเขาใหญ่การท่องเที่ยวนะตอนนี้ใหญ่กว่าไทยแล้วนะที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยอัตราเติบโตเขาดีเชื่อว่าภายใน สี่ห้า ปีเนี่ยเขาเนี่ยจะเป็น เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศไทยเรารีบไปก่อนเนี่ยเป็นโอกาสที่ดีของประเทศไทยใน ซี แอล เอ็ม วี ที่เราไปเนี่ยเวียดนามใหญ่ที่สุดในทั้งหมดเราไปตอนนี้ก็ประมาณแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายทั้งหมดนะครับแต่เวียดนามคนเดียวเนี่ยเกือบครึ่งนะครับของ ซี แอล เอ็ม วี ถ้าเราขยายสินค้าอื่นๆของเมืองไทยไปได้มากขึ้นเนี่ยมันก็ไปช่วยลดไอ้ fixed cost ยิ่งขยายไปได้เยอะต้นทุนก็ยิ่งต่ำเรื่องที่น่าท้าทาย นะครับเพราะหลายเรื่องเนี่ยเมืองไทยเราเข้มแข็งบางทีเราอาจจะไปเจอคู่แข่งสิงคโปร์อินโดมาเลถ้าเราชนะได้ทีนี้โอกาสดีแน่นอนเราไม่เห็นประโยชน์ในการไปตั้งโรงงานที่นั่นศักยภาพเวียดนามนี่เป็นเรื่องท้าทายที่เราต้องรีบไปเพราะเงินทุนที่เตรียมไว้เนี่ยเราใช้ไปไม่ถึงครึ่งที่สบายครับเรื่องเงินทุนเราเรามีกำไรสะสมอยู่นานปีนี้รู้สึกจะเป็นปีที่สองนะครับหลังจากต้มยำกุ้งนอกนั้นเราไม่เคยขาดทุนเลยเราก็มั่นใจในสิ่งที่เราทำทุกปีทุกปี
สวัสดีครับผมนายวีรพงษ์ลือสกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท PRAPAT เทคโนโลยีจำกัดมหาชนขอนำเสนอ มีนาใกล้จะจบไตรมาสหนึ่งนะครับนักท่องเที่ยวก็มีมากขึ้นโรงแรมก็ทยอยเปิดมากขึ้นแต่ว่ามีภาวะของตัวโควิดตัวโอมิครอนที่ยังเพิ่มสูงขึ้นทุกวันทั้งนี้ก็มันกลายเป็นเขาเรียกเกือบจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นแล้วล่ะนะครับท่องเที่ยวก็ยังท่องเที่ยวอยู่รายได้ของทางบริษัทที่เกี่ยวกับโรงแรมก็ทยอยเพิ่มมากขึ้นนะครับตั้งแต่มกราคมกุมภามีนา ทยอยมากขึ้นในส่วนของอื่นๆเราก็ทยอยขายโปรเจกต์เครื่องล้างจานเครื่องครัวเครื่องซักรีดที่เป็น One Ton Laundry ที่โรงแรมก็จะได้เอาไปใช้ช่วงไตรมาสสองไตรมาสสามที่การท่องเที่ยวจะเริ่มกลับเข้ามามากขึ้นนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางบริษัทเราก็นำเข้าตัวไบโอเทคโนโลยีที่เป็นสินค้าทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆที่ใช้จุลินทรีย์เอนไซม์ต่างๆซึ่งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยไม่ใช้สารเคมีซึ่งทยอยเข้ามาจัดจำหน่ายมากขึ้นจากที่ได้เปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับในไตรมาสสองก็คาดว่าสถานการณ์ก็คงดีขึ้นมากกว่าเดิมนะครับเพราะว่ารัฐบาลก็ประกาศวันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นโรคประจำถิ่นท่องเที่ยวเข้ามาก็ไม่มีการเทสไม่มีการกักตัวคาดว่านักท่องเที่ยวก็จะมามากขึ้น ผลประกอบการของทางบริษัทคาดว่าไตรมาสสองดีขึ้นมาก ไตรมาสสาม ไตรมาสสี่ก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ปีนี้ว่าบริษัทก็เป็นบวกในส่วนของทางโรงแรมว่าเกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว ในส่วนร้านอาหารของไทยจวดก็จะมีจัดโปรโมชั่นอะไรต่างๆ เป็นการกระตุ้นให้ร้านอาหารยอยใช้เครื่องล้างจานเพื่อเป็นสุขอนามัยที่ดีไฮยีนลดการสัมผัสอะไรต่างๆ ส่วนอุตสาหกรรมอาหารเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ ประเทศไทยก็เป็นหัวโลกทยอยมีออเดอร์มากขึ้นเรื่อยๆ อสังหาริมทรัพย์ก็กลับเข้ามาฟื้นตัวนะครับ ในส่วนของสระน้ำวางระบบสระน้ำต่างๆ เข้ามามากขึ้น ว่าปี ห้าหกห้า ก็เป็นปีที่PRAPATก็กลับมาขยายตัวแล้วก็เติบโตอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ทางบริษัทก็มีการนำเข้าเครื่องจักรต่างๆ ด้านพื้น ด้าน robot ต่างๆ ที่มีการเสิร์ฟอาหารหรือทำความสะอาดพื้นต่างๆ ที่เข้ามาทดแทนแรงงานคน เพื่อลดการที่จะอยู่แออัดหรือว่าลดการใช้แรงงานคนไปใช้เครื่องจักร automation มากขึ้นที่เอาเข้ามา ทำตลาดเพิ่มมากขึ้นในปัจจุบันมันตลาดต่างประเทศของPRAPATปัจจุบันเนี่ยทางกัมพูชาได้เปิดประเทศแล้วคาดว่านักท่องเที่ยวก็ไปมากขึ้นมากที่จะขยายสินค้าเราไปทาง dealer ที่มีอยู่ในต่างประเทศนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือทางเวียดนาม ซึ่งตามแผนบริษัทนี้อาจจะปลายปลายไตรมาสสองหรือต้นไตรมาสสามก็จะมีการร่วมทุนกับบริษัทที่อยู่ในเวียดนามเพื่อขยายการเจริญเติบโตในต่างประเทศ ที่เราเลือกเวียดนามเป็นประเทศแรกเพราะว่าอัตราการเติบโตของนักท่องเที่ยวในประเทศเวียดนาม อดีตก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยเป็นตัวเลขสองหลักท่องเที่ยวต่างประเทศยังน้อย มี unseen ต่างๆ ที่ทางเวียดนามได้เปิดตัวมากขึ้น ที่สำคัญโดยเฉพาะเกาะ Phu Quoc ก็จะมีแผนที่จะขยายที่จะไปตั้งสาขาที่เกาะ Phu Quoc ของเวียดนาม เกาะ Phu Quoc ก็เหมือนกับภูเก็ตว่าระบบสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยยังไม่เจริญมากนัก รัฐบาลเวียดนามก็กำลังทยอยที่จะปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยโรงแรมห้าดาวอะไรต่างๆ นับสิบแห่งก็ได้เข้าไปเปิดตัวแล้ว รอประเทศเวียดนาม ซึ่งปลายเดือนมีนาคาดว่าก็จะเปิดประเทศไตรมาสสองไตรมาสสามไตรมาสสี่คาดว่าเวียดนามก็จะเป็นอีกประเทศหนึ่งที่อัตราการเติบโตของการท่องเที่ยวขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ภาพจริงๆของเวียดนามเนี่ยถ้าดูตามอัตราการเจริญเติบโต จี ดี พี เนี่ยเติบโตเป็นเลขสองหลักการลงทุนของต่างชาติอะไรก็ตอนนี้ไปลงทุนในเวียดนามมากขึ้น มีนิคมอุตสาหกรรมอะไรต่างๆ ที่ทางรัฐบาลเวียดนามเขาสนับสนุนอยู่ คาดว่าในประเทศเวียดนามเนี่ยเจริญเติบโตเนี่ยสูงสุด ซี แอล เอ็ม วี ก็จะเป็นตัวที่ทำให้ทางบริษัทเห็นโอกาสที่จะเข้าไปเวนเจอร์ หรือว่าจะร่วมทุนหรือจะไปเปิดสาขาใหม่ในต่างประเทศที่มีศักยภาพเยอะว่า นักท่องเที่ยวก็ยังมีน้อยเข้าไปน้อยมันสามารถเจริญเติบโตนักท่องเที่ยวเข้าไปเพิ่มมากขึ้นในแต่ละปีครับในระยะแรกที่เราเข้าไปร่วมทุนกับบริษัทที่อยู่ในเวียดนามคาดว่าโดยประมาณก็ไม่เกิน หนึ่งแสนเหรียญแต่ถ้าเราไปเปิดสาขาเองเนี่ยอาจจะใช้เงินประมาณ สามสี่ แสนเหรียญก็ตกประมาณสิบล้านบาทนะครับปกติเราไปเรามี dealer ที่ขยะขายสินค้าเราอยู่ในตลาดเวียดนามอยู่แล้วนะครับที่ฮานอยดานังโฮจิมินห์เราวางแผนจะไปร่วมทุนที่ตลาดโฮจิมินห์ที่มีศักยภาพในการท่องเที่ยวหรือ เจริญเติบโตต่างๆเงินลงทุนเนี่ยเราก็เอาไปขยายตัวในด้านเครื่องจักรต่างๆอาทิเช่นการขายเครื่องล้างจานหรือว่าเช่าเครื่องล้างจานในตลาดเวียดนามเพิ่มมากขึ้นและขยายในกลุ่มโรงแรมของทางเวียดนามเนื่องจากตัวแทนของเราด้วยเงินทุนของเขามีอย่างจำกัดเขาก็สามารถที่จะระดมทรัพยากรหรือว่าเงินลงทุนของทางสัตว์ที่จะเอาไปลงทุนได้ด้วยแบรนด์ของทางพีรพัฒน์เองเนี่ยแบรนด์ของคนไทยในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็รู้จักพักในส่วนของร้านอาหารในส่วนของโรงแรมส่วนร้านอาหารก็รู้จักไทยจวดโรงงานอุตสาหกรรมก็มีคาวาซิสกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็มีบริษัทมิตรภูกลุ่มโรงพยาบาลก็มีแอลไลน์ในส่วนของตลาดในประเทศเนี่ยรู้จักแบรนด์พีรพัฒน์ในทุกส่วน การทำความสะอาดการฆ่าเชื้อต่างๆส่วนของเวียดนามเองเนี่ยเรามี dealer เราขายผ่าน dealer เนี่ยมากกว่าสิบปีเพราะฉะนั้นแบรนด์ของคนไทยทางพีรพัฒน์เองที่อยู่ในตลาดเวียดนามแรมหรือตามอะไรเนี่ยเขาจะรู้จักอยู่แล้วด้วยการขายของตัวแทนที่อยู่ทางเวียดนามก็มีขยายไปทางดานังฟูกวกบางส่วนส่วนฮานอยเนี่ยก็จะกลุ่มทำความสะอาดด้านพื้นจะเป็นส่วนใหญ่ที่เขาทำตลาดอยู่เป็นโอกาสที่เราเราขยายเข้าไปตลาดฮานอยที่เป็นเมืองหลวงของเวียดนามที่เติบโตสุดในอนาคตที่บริษัทคาดว่าจะเติบโตจากนักท่องเที่ยวเยอะมากก็คือกัวกเพราะ Phu Quoc ก็คือภูเก็ตของประเทศไทยดีๆนี่เองในกลุ่ม CLMV เราไปมาหมดแล้วในลาวในพม่าเราก็เปิดอีกประเทศหนึ่งซึ่งก่อนโควิดเนี่ยเราได้เซ็นสัญญาตัวแทนแล้วคือประเทศอินโดนีเซียอินโดนีเซียประชากรเยอะมาก สองสามร้อยล้านคนก็เป็นตลาดใหญ่แรมก็มีเยอะเราเกิดโควิดแล้วก่อนยังปิดประเทศอยู่ทั้งปีเป็นต้นไปโดก็จะเปิดอีกประเทศหนึ่งที่มีศักยภาพด้วยจำนวนประชากรด้วยการท่องเที่ยวอะไรต่างๆที่มีมากขึ้นตอนนี้เรายังไม่ขยายโรงงานไปออกนอกประเทศไทยเพราะว่ากำลังผลิตจริงๆของประเทศไทยเนี่ยก็ยังได้เพียงพอในการผลิตที่จะส่งออกแต่ที่สำคัญก็คือในกลุ่ม ซี แอล เอ็ม วี มันยังมีการสิทธิอัตราภาษีที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะเข้าไปตั้งโรงงานในปัจจุบันแต่ในอนาคตก็ไม่แน่เพราะว่าอาจจะต้องขยายโรงงานเมื่อการขยายตลาดขายมากขึ้นปัจจุบันนะครับด้วยศูนย์ธุรกิจสาขาตัวแทนของเรา ยี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศให้เราขายเริ่มขายโปรเจกต์มากขึ้นขายสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมขึ้นเช่นตัว เอ็ม บี อาร์ ที่เป็นกรองน้ำบัตรน้ำจากโรงแรมต่างๆซึ่งต่อไปก็จะมีกฎหมายที่ต้องควบคุมมากขึ้นสามารถที่จะเอาเข้ามา ครัว ที่มีการ renovate หรือโรงแรมสร้างใหม่เราก็เสนอโปรเจกต์ครัวเราต่างๆเข้าไปแห่งและมีโปรเจกต์ของตันลอรี่ที่ขายพ่วงเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้าเครื่องรีดผ้าขยายน้ำยาของเราเข้าไปซึ่งปัจจุบันก็ขายได้หลายแห่งแล้วอื่นๆสินค้าด้านพื้นเป็นเครื่องขนาดเล็กขนาดใหญ่ตามโรงงานต่างๆซึ่งปัจจุบันก็เริ่มมีออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับในส่วนของเครื่องครัวนะครับเป็นเครื่องครัวอุตสาหกรรมแล้วก็จับมือกับทางออสติที่เป็นเจ้าของแบรนด์จากประเทศตุรกีเข้ามาออกแบบครัวอะไรต่างๆเราสามารถส่งให้ทางออสติเขาออกแบบครัวขนาดใหญ่ได้ครับส่วนครัวขนาดเล็กต่างๆเราก็ออกแบบเองได้นะครับแต่ถ้าขนาดใหญ่เนี่ยเราสามารถที่จะให้ทางตุรกีเขาออกแบบ solution ต่างๆที่เกี่ยวกับครัวได้นะครับในส่วนของ partner ในปีนี้ที่จะเพิ่มมากขึ้นก็มีหลายส่วนเครื่องครัวต่างอุปกรณ์ต่างๆเราก็ไปจับมือกับโรงงานสเตนเลสต่างๆเสนอเป็นโปรเจกต์เข้าไปส่วนซักรีดเราก็จับมือกับบริษัทที่เขาขายเครื่องซักผ้ารีดผ้าอบผ้าเพื่อเข้าไปเสนอโปรเจกต์ที่จะเข้าไปนำเสนอให้โรงแรมต่างๆที่จะกลับมาใช้ผลิตภัณฑ์ซักรีดของเราเสนอเครื่องซักผ้าร่วมกับ partner ของเราในปีปีนี้สองห้าหกห้าด้วยสถานการณ์ต่างๆเริ่มคลี่คลายขึ้นคาดว่ายอดขายของเราก็จะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราตั้งเป้าไว้แต่ยังไงก็ยังไม่ ไม่เท่าปีที่ก่อนเกิดโควิดถ้าใช้เท่าของก่อนเกิดโควิดเนี่ยก็คาดว่าอาจจะต้องเป็นปีสองห้าหกหกหรือหกเจ็ดอีกปีหน้าหรือสองปีข้างหน้าด้วยสถานการณ์ต่างๆที่เริ่มผ่อนคลายแต่ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
Audio Jungle. Audio Jungle.